สวัสดีค่ะพี่น้องสบายๆตามสไตล์ช่องคุณอาร์ทเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิมาให้หัวอาหารลูกสาวเฮาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยหิวหลายพี่น้องนี่เบิ่งแหน่หิวคักหิวแน่หมู่เจ้าเบิ่งโอ้ตะเลียดตัวลูกข่อยพุ่นน่ะโอ้ยเอาหน้าถูว่าซั่นโอ้ยคือสิอยากคักอยากแน่เนาะพี่น้องเนาะแมวตัวนี้เป็นแมวพันธุ์อะไรทุกคนรู้ไหมคะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์หน่อยนะหมู่เจ้าว่ามันเป็นพันธุ์อีหยังนี่แมวตัวนี้หมู่เจ้าเบิ่งโอ้ยตาหักตาซังขนกับปุกปุ้ยหน้าดมหน้ากอดเอ้ยข่อยพากไปนำคนละคันเขียวอีนี่แหละพี่น้องหิวคักหิวแน่พุ่นน่ะป๊าดตั้งใจกินคักเบิ่งนะพี่น้องโอ้ยเรื่องกินบ่ต้องห่วงพี่น้องขาเบิ่งพุ่นน่ะคือสิตั้งใจกินคักกินแน่หิวคักหิวแน่บ่ได้หัวอาหารมื้อนี้กินแล้วขนสวยเด้อพี่น้องเบิ่งขนมันอดขาวสะอาดสะอ้านแต่มัน มักไปเล่นเกียร์ขี้ตมขี้โคลนนี่ข่อยสูนให้ว่าซั่นอาบน้ำมื้อละรอบสองรอบก็บ่แล้วเป็นพี่น้องนี่ล่ะหมู่เจ้าลองไปฟังเสียงมันกินเบิ่งเด้อ
กินแบบจ๊อบๆ